สวัสดีค่ะ มาค่ะมา แต่งหน้านะคะ วันนี้เราจะไปหาไปหาหมอฟันนะคะ เราก็จะมา แต่งหน้าสักนิดนึง คือเซรั่มนะคะ ไม่ค่อยหน้าสดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยหน้ายังไม่ได้ใช้อะไรเพิ่งจะล้างหน้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะ ใช้เซรั่ม นะคะ เซรั่ม ทาสักสองสามจุด เห็นไหมคะ เนี่ย ก็ได้แล้วนะคะ นี่คือเซรั่มนะคะ การที่เราทาเซรั่มอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะ ปัดออกนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงท่อนตา เห็นไหมคะ ตรงหน้าผาก เห็นไหมคะ คือง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ อย่าลืมอย่าลืมใต้คอนะคะ ก็มีวิตามินเหมือนกันนะคะ ทุกอย่าง จะทาครีมหรือว่าโลชั่นก็อย่าลืมที่คอนะคะ เพราะว่าก็เป็นที่สำคัญเหมือนกัน เห็นไหมคะ ตรง ใต้หนังตาเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ ก็เป็นอันว่าง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นหน้าสดเลยนะคะนี่ หน้าสดมากเลยค่ะ อ่า เซรั่มของ ของฮอลแลนด์นะคะ ไม่ใช่ของไทยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้เซรั่มไปแล้วเนี่ย จะเข้าหน้าเราให้เห็นในเวลาไม่ถึง หนึ่งนาทีนะคะ ตอนที่เราใช้เนี่ย หน้าเราจะแบบลื่นไปเลย เห็นไหมคะ ลื่นจะ คล้ายๆกับว่า เราจะเอามือปัดอย่างเงี้ยไปได้ใช่ไหมคะ พอมันเข้าหน้าแล้วเราเราไม่สามารถเราไม่สามารถจะจะถูหน้าได้อีกแล้ว เพราะมันซึมเข้านะคะ ซึมเร็วมากค่ะ ของเซรั่มนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยหน้าเราจะตึง เห็นไหมคะ เนี่ย ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องลงรองพื้นไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คือแล้วแต่คนนะคะ แต่ในส่วนตัวเรานะคะ เราจะไม่ใช้ รองพื้นเราจะอยู่หน้าแบบธรรมชาติ เห็นไหมคะ เนี่ย หน้าอยู่ธรรมชาติมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย หน้าเราจะตึง ตรงแล้วก็เห็นไหมคะ เป็นผู้หญิงที่ง่ายไม่ชอบแต่งหน้าเยอะนะคะ แต่ก็พอประมาณ นะ ก็ ปัดปัดเช็ดถูนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็ชุบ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  เป็นผู้หญิงที่ง่ายไม่ชอบแต่งตัวนะคะ ชอบแต่งตัวแต่ไม่ชอบ วันนี้จะไปหาหมอก็เลย เอาหน่อยหนึ่งเห็นไหมคะ ไม่ชอบเอาเยอะเนี่ย การแต่งตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้หนาเกินนะคะ ถ้าหนาแล้วมันจะ อ่าดูไม่ธรรมชาตินะคะ ปกติ ก็ไม่แต่งนะคะ วันนี้ก็เอาโปะๆหน่อยๆหนึ่งเห็นไหมคะ มันจะได้เป็นธรรมชาติเห็นไหมคะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ก็แล้วก็แต่งประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ แล้วก็ เห็นไหมคะไม่ต้องหนานะคะ คิ้วแล้วก็ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนนะคะคิ้วแค่ ปัดปัดอ่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ออกจากบ้านไม่ต้อง ไม่ต้องเลิศหรูนะคะง่ายๆ เห็นไหมคะ ง่ายไหม ง่ายไหมคะ แค่สองตัวนี้นะคะ แค่สองตัวเนี้ยก็ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยจะได้หน้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพราะว่าหมอนัดก็จะจะรีบไปหน่อยหนึ่ง บ๊ายบาย